มหาสติปัฏฐานสูตร เอขายโนอายังภิกขเวมาโค ภิกษุทั้งหลายหนทางนี้เป็นหนทางเพียงทางเดียว สัทธานังวิสุทธิยา เพื่อความบริสุทธิ์หมดจดของสัตว์ทั้งหลาย โสขะภริเทวานังสมาธิขมายะ เพื่อการก้าวล่วงเสียซึ่งความโศกและความรำไรรำพัน ทุกขโทมนัสสานังอทังคมายะ เพื่อความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งทุกข์และโทมนัส ญายาสะอธิคมายะเพื่อบรรลุธรรมอันสัตว์พึงรู้ นิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง ยาทิทางชัตตารโรสติปัฏฐานาหนทางนี้คือสติปัฏฐานสี่ กาตเมชัตตารโร สติปัฏฐานทั้งสี่คืออะไรเล่า อิทาภิกขเวภิกขุภิกษุทั้งหลายภิกษุในศาสนานี้ คายเยขายานุปัสสีวิหารติเป็นผู้มีปกติเห็นกายในกายอยู่ อาทาภิสัมปชาโนสติมา เธอมีความเพียรเครื่องเผาบาปมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติ วินัยโลเกอภิชาโทมนาสัง นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ขอถวายความเคารพต่อพระเถรานุเถระทุกๆรูป ขอเจริญพรญาติโยมทุกๆคน กับผม พระโสพลภาวนาวิเทศ แดนกัลยาโณ อยู่ที่วัดพุทธโพธิวัน เมืองเมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลีย ปีนี้เราจำพรรษาด้วยกันเจ็ดรูป แต่วันนี้ กับผมได้รับนิมนต์ มาพูดธรรมะ เกี่ยวกับ มหาสติปัฏฐานสูตร โดยเฉพาะ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ซึ่งพระสูตร มหาสติปัฏฐานสูตรก็เป็น สูตรที่สำคัญ สูตรหนึ่งในพระพุทธศาสนา เพราะเป็นการแนะนำวิธีเจริญการภาวนาหรือเราเรียกกรรมฐาน ทั้งสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน นั่นเป็นหนทางเอก สายตรงต่อพระนิพพาน ใครมีศรัทธา เดินทางสายนี้ เจริญ ในสติปัฏฐานทั้งสี่ คือกำหนดสติอยู่กับกายเวทนาจิตและธรรม ด้วยความภาคเพียรพยายาม โดยจิตใจที่ไม่ท้อถอย ผู้คนนั้นมีสิทธิ์ที่จะบรรลุ มรรคสี่ผลสี่พระนิพพานหนึ่ง จุดเริ่มต้นของ มหาสติปัฏฐานสูตรก็คือ การ ตั้งสติ อยู่ที่กายแล้วก็พิจารณากาย เริ่มแรกก็มีอานาปานสติคือตั้งสติอยู่กับอาการลมหายใจเข้าหายใจออกให้กำหนดรู้ ระลึกรู้อยู่ใน ลม อาการของลม นอกนั้นก็มีการระลึกรู้ อยู่ในอิริยาบถ ระลึกรู้อยู่ในสัมปชัญญะ ระลึกรู้อยู่ใน ปฏิกูลสัญญาเกี่ยวกับอาการสามสิบสองของร่างกาย ระลึกรู้อยู่ใน ธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ แล้วก็ระลึกรู้อยู่ใน ซากศพ ให้เห็นพิจารณาเห็นกายเป็นซากศพ ทั้งหมดอันนี้ เราเรียก กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน นี่ก็เป็นวิธีเจริญสติให้เกิดความนิ่งสงบหรือจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิขึ้นมาได้ พ้นจากนิวรณ์ธรรมสิ่งที่กีดกั้นขวางทางไม่ให้จิตร่วมเป็น สมาธิ แต่ถ้าใครมีความเพียรพยายามกำหนดอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกก็ดีหรือบทอื่นๆก็ดี จะสามารถที่จะพ้นจากนิวรณ์ธรรมได้ ด้วยความเพียรพยายามของตน แต่ว่าการเจริญ วิปัสสนาหรือปัญญา ก็มีอยู่ในบทเดียวกัน ถึงเราตามหนังสือตามปริยัติเราก็เรียกกรรมฐานว่ามีสองอย่างก็มีสมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐาน แต่ที่จริง ทั้งสองอย่างร่วมอยู่ในจิตดวงเดียวกัน เป็นสองหน้าของจิตดวงดวงเดียวกันแล้วแยกกันออกยาก ใครทำความเพียรด้านสมถกรรมฐานก็ต้องอาศัยปัญญาช่วยและใครเจริญวิปัสสนาก็ต้องอาศัยสมถะเป็นพื้นฐานด้วย โดยทั้งสติทั้งสมาธิทั้งปัญญาก็เหมือนเป็นเพื่อนสามคน ช่วยช่วยกัน พระเดชพระคุณ หลวงพ่อชาพระโพธิญาณเถระซึ่งเป็นอาจารย์ของอาตมาท่านก็ ให้เรา ฝึกอานาปานสติด้วยการกำหนดลมหายใจอยู่ที่ปลายจมูก หายใจเข้ารู้ หายใจออกก็รู้ จะท่องคำว่าพุทโธพร้อมกันก็ได้ถ้าเป็นการช่วย หรือจะนับหนึ่ง ถึงสิบก็ได้ถ้าเป็นการช่วยให้มีสติเพิ่ม ในการกำหนดลมหายใจเข้าออก กำหนดลมหายใจเข้าก็นับหนึ่ง หายใจออกก็นับหนึ่ง หายใจเข้าสองหายใจออกสองถึงห้า แล้วก็นับถึงหกแล้วก็ถึงเจ็ด ถึงแปดถึงเก้าถึงสิบ นับถึงสิบก็ให้เริ่มต้นใหม่ที่หนึ่ง อันนี้แล้วแต่สุดแล้วแต่ความถนัดของเรา จะมีเสียงพุทโธในใจหรือการนับก็ได้หรือจะกำหนดลมหายใจเข้าออกล้วนๆก็ได้ นี่คือภาคปฏิบัติ แต่ท่านให้รู้ว่ากำลังหายใจเข้าให้รู้หายใจออกก็รู้ ไม่ต้องไปบังคับลมให้ยาวหรือสั้น แต่ถ้า ลมหายใจของเรา อยู่ในขณะระหว่าง ที่เรากำหนดอยู่ในขณะที่มันสั้นก็ให้รู้ หรือบางครั้งอาจจะมีอาการหายใจ เข้าออกยาวก็ให้รู้แต่ไม่ต้องไปบังคับ ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ แต่จะสังเกตถ้าเรากำหนดลมหายใจเข้าออกบ่อยๆและสติของเราทีขึ้นดีขึ้น อาการของ การหายใจเข้าหายใจออกจะเริ่มละเอียด จะจะรู้สึกเบากายเบาใจ แล้วอาการหายใจเข้าหายใจออกก็ จะยาวและก็จะละเอียด ความรู้สึก ความเคลื่อนไหวของ ลมจะน้อยลงน้อยลง แล้วก็มีอาการปีติสุขเกิดขึ้นด้วย แต่ที่สำคัญท่านก็ให้เรากำหนดสติอยู่ที่ลม เพราะว่าลมในขณะนี้ก็ถือว่าเป็นกายส่วนหนึ่งของกาย กายภายนอกก็คือ กายที่เรามองเห็นกายภายในก็คือลม กายภายในก็คือลมท่านก็ให้กำหนดให้เห็นกายในกาย ก็เห็นว่าลม เห็นอาการของลมเข้าลมออกจนกระทั่งจิตใจของเราความรู้สึกของเราร่วมอยู่ที่ลม ร่วมอยู่ภายในเป็นโอปนายเขาน้อมเข้ามาในจิตใจภายในกาย อยู่กับลม ว่าลมเป็นธาตุหนึ่ง ของร่างกายแล้วมีทุกส่วนของร่างกายก็มีลมเพราะว่า เลือดของเราก็จะผ่านอวัยวะปอด รับออกซิเจนจากลมที่เราสูดเข้ามา แล้วเซลล์เลือดก็จะวิ่งไปตามเส้นเลือดตามร่างกาย นำออกซิเจนนำธาตุลมไปทั่วร่างกาย ในขณะที่เรากำหนดสติอยู่กับลม สติของเราสามารถที่จะกำหนดรู้ลมทั่วร่างกาย ที่เราเรียกว่ากายภายใน ให้รู้จักกายทั้งหมดภายใน ท่านก็ให้กำหนดลมอย่างนี้ กำหนดไปเรื่อยๆให้มีสติรู้เข้ารู้ออกจนกระทั่ง อาการที่ลมหายใจเข้าออกอาจจะหายไปเหลือแต่จิตล่วงล้วน แต่ก็ยังอยู่กับลม อาจจะมี นิมิตเกิดขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นแสงสว่างบ้างหรือความรู้สึกที่ ลมร่วมตัว เป็นจุดเดียวบ้าง อาการหายใจเข้าหายใจออกก็หายไป แต่เรายังรู้ตัวใจกับลมอยู่ด้วยกัน จิตสงบ พ้นจากนิวรณ์ไม่มีอะไรไม่มีสิ่งใดรบกวนจิตใจไม่มีการ นึกคิดฟุ้งซ่าน จิตไม่ได้ปรุงแต่ง ทางไหนในขณะนั้นอยู่กับลมอย่างเดียวรู้จักลม ก็มีอาการของสมาธิเกิดขึ้นก็มีวิตกวิชานปิติสุขเอกัคคตาเอกัคคตาจิตก็คือจิตร่วมเป็นอันเดียวอยู่กับลม นี่คือสมถกรรมฐานที่เกิดจากการเพ่งอยู่ที่ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของกายคตานุสติสติปัฏฐาน ถ้าจิตสงบแล้ว หลวงพ่อชาก็ให้ กำหนดสติต่ออยู่กับร่างกายให้พิจารณาร่างกาย จะพิจารณาลมก็ได้ว่าลมนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง หายใจเข้า ตามมาก็หายใจออก หายใจออกอย่างเดียวก็ไม่มีหายใจเข้าอย่างเดียวก็ไม่มี ต้องมีอาการเข้าออกตลอดเวลาเพราะฉะนั้นยังเป็นสภาวะที่ไม่เที่ยง สิ่งที่ไม่เที่ยง ทนได้ยาก ถ้าเรากั้นลมหายใจ สักหน่อยหนึ่งจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกจะตายแล้ว มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นยังเป็นความทุกข์อยู่ อาการที่หายใจเข้าหายใจออกตลอดชีวิตก็จะทำให้ร่างกายเหนื่อยบ้างถ้าติด เชื้อโรคใน ทางเดินของลมเช่นเป็นไข้หวัด เป็นต้น ก็จะมีความรู้สึกไม่สบายไม่สบายกาย ลมเป็นสภาวะที่ไม่เที่ยงและก็เป็นทุกข์และในที่สุดเป็นสิ่งที่ บังคับบัญชาไม่ได้มันเป็นสภาวะธรรมชาติที่ไม่มีเจ้าของเพราะฉะนั้นก็เป็นอนัตตา หายใจเข้าออก สะดวกไม่สะดวก ยาวหรือสั้น ก็ล้วน แล้วแต่เหตุปัจจัยต่างๆ แต่อาการของลมไม่มีเจ้าของไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา ไม่ใช่ตัวบุคคลที่แท้จริง อันนั้นเป็นความสมมติ ที่เราสร้างขึ้นมาว่านี่เป็นกายของเรา นี่เป็นตัวเรามีชื่อ แต่ตัวลมก็ไม่มีชื่อตัวลมก็เป็นแค่เป็นแก๊ส เป็น ธาตุลมที่ไม่มีชื่อไม่ใช่ตัวบุคคล ท่านก็ให้พิจารณาไตรลักษณ์หรือสามัญลักษณ์ก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาในลมก็ได้ หรือที่หลวงพ่อชาแนะนำให้เรามาพิจารณาที่ กายก็ได้เช่น กำหนดที่อาการสามสิบสอง ยกขึ้นมาให้เห็นความเป็นปฏิกูลใน อาการสามสิบสองถ้าจิตสงบแล้วเราก็พิจารณาเกศาเป็นต้น เส้นผมเราก็ ตั้งจิตอยู่ที่ บนศีรษะ อาจจะสร้างภาพ เส้นผมขึ้นมาในใจ แล้วก็พิจารณาเส้นผมมาจากไหน ก็มาจากของปฏิกูลมาจากเส้นเลือดก็เป็นเซลล์ที่ตายแล้ว เซลล์โปรตีนที่ตายแล้วจะออกมาเป็นเส้นผมผมของเราจะยาวขึ้นยาวขึ้นทุกวัน แต่ว่าจะมี ฝุ่นติดมีกลิ่นเหม็นมีน้ำมันติด ถ้าเราไม่ได้ ซักล้างร่างกาย ก็ ถือว่าเป็นสิ่งสกปรก น่าเกลียด ถ้าเส้นผมหลุดออกไปอยู่ที่พื้นหรือเราตัดเส้นผมออกไป เป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการ ถ้าเส้นผมตกอยู่ในอาหารเราก็รังเกียจถ้าเส้นผมตกอยู่ที่พื้นเราก็รังเกียจเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่งามสิ่งที่เราต้องการ โดยสภาวะเป็นของปฏิกูล อาการสามสิบสองของร่างกาย เช่นเดียวกันเหมือนกันเลย เป็นของปฏิกูลมีกลิ่นเหม็น ถ้ามองเห็นมันเป็นสภาวะที่น่าเกลียด แต่เราหลงเราเอาสามสิบสองนี้มาเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเราตั้งชื่อเลยเราก็แต่งกายแล้วก็แต่งหน้าแล้วก็พยายามให้ร่างกายนี้ดูสวยงาม เราหลงอยู่เสมอว่าอันนี้เป็นเราเป็นของของเราแต่ที่จริง ตามที่ อธิบายเมื่อกี้นี้เส้นผมมันไม่มีเจ้าของมันเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมาร่วมกันเข้า ท่านก็ให้เราตั้งสติอย่างนี้อาจจะท่องเขสาเขสาเขสาหรือเส้นผมผมผมก็ได้ใช้ภาษาบ้านเราก็ได้ใช้ภาษาบาลีก็ได้ บางทีก็อาจจะมีภาพนิมิตขึ้นมา ให้เราพิจารณาเห็นเส้นผมที่ น่าเกลียด หรือเราแค่ตั้งความรู้สึกอยู่ที่ บนศีรษะแล้วก็พิจารณาเส้นผม เป็นของใคร ความรู้สึกที่อยู่ตรงนั้น ก็จะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาจะสัมผัสอะไรเล็กๆน้อยๆว่าเส้นผมมันมีน้ำหนัก นิดหน่อย เส้นผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นธาตุดิน เวลาเส้นผม ตกลงไปที่พื้นบางทีเรากวาดพื้นออกไป เส้นผมก็จะกลายเป็นขยะแล้วก็จะลงไปในดินเราเอาขยะลงไปในดินก็จะกลายเป็นดินในที่สุด หรือถ้าเราเห็นซากศพของสัตว์เช่นในป่าที่นี่ที่วัดพุทธโพธิวันบางที่ จิงโจ้หรือกวางตาย กวางก็มีเส้นขนมีขนมีผม เส้นขนลงไปที่ดิน ในที่สุดมันก็เปลี่ยนเป็นดิน ถ้าเรากำหนดดูบ่อยๆเห็นบ่อยๆเห็นซากศพบ่อยๆก็จะรู้โอ้ สุดท้ายมันก็ไม่เที่ยง มันทุกข์มันอนัตตา เป็นสิ่งที่เราไม่ควรจะไปยึดมั่นถือมั่น ถ้าเรารักเส้นผมที่อยู่บนศีรษะเราก็จะทุกข์ เพราะว่ามันจะไม่ได้เป็นตามที่เราต้องการ ที่เราทุกข์ก็เพราะเรายังมีกิเลสตัณหาอุปทานยึดมาเส้นผมเป็นของเราเป็นเราเป็นตัวเป็นตน เราอยากให้มันสวยให้มันสีดำสีนี้สีนู้น แต่ที่จริงมันไม่ใช่ของเราอันนั้นเป็นอาการของสมุติปัญญัติที่หลอกเรา จิตใจถ้าไม่ได้พิจารณาก็จะหลง เกิดสุขทุกข์กับแค่เส้นผมเส้นเดียวก็ยังทำให้เราทุกข์ได้ แต่ถ้าเรากำหนดสติเห็นสภาวะตามธรรมชาติว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยงมันทุกข์มันอนัตตามันประกอบด้วยธาตุสี่แต่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ใจจะเริ่มอิสระด้วยปัญญาที่ยอมรับความจริงว่าร่างกายนี้ทั้งสามสิบสอง ชิ้นส่วนมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง เลยอานิสงส์การกำหนดกายานุปัสสนาสติปัฏฐานจะทำให้ทั้งสมาธิทั้งปัญญาเกิดขึ้น แต่ว่าสมาธิกับปัญญาเป็นสิ่งที่เราต้องกำหนดให้มีขึ้นบ่อยๆแล้วก็ต้องรักษาด้วยเพราะว่ามันยังเสื่อมได้ แต่ถ้าเราปฏิบัติบ่อยๆเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ตั้งสติอยู่กับกายนี้จะอยู่ที่ลมก็ดีอยู่ที่อาการสามสิบสองก็ดีหรือภาคอื่นๆก็ดี ในที่สุดความคิดเห็นของเราจะเริ่มเปลี่ยน เราจะเห็นความจริงว่ากายนี้ก็ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงไม่ใช่ของเราในที่สุดมันของไม่เที่ยง มีความเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา ความคิดเห็นของเราจะเปลี่ยนให้เข้ามาสู่กระแสธรรมเราจะเข้าใจธรรมะว่า กายนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะไปยึดมั่นถือมั่น เป็นสภาวะธรรมชาติที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปในที่สุดเราก็ต้องสละไป แล้วจะเห็นกายของคนอื่นเขาก็เหมือนกัน แล้ววัตถุธาตุในโลกนี้ก็เหมือนกัน ค่อยๆพิจารณาไปพิจารณามาจนกระทั่ง ธรรมะเกิดขึ้นในใจ ธรรมะที่เกิดขึ้นในใจเป็นยังไงมันก็จิตใจมีความแสงสว่างมีความเข้าใจดีในความจริงแล้วก็จะไม่ทุกข์ ความทุกข์เกิดจากความหลงแต่ผู้ที่เจริญสติปัฏฐานสี่ เห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม ผู้นั้นไม่หลงผู้นั้นก็จะพ้นจากบ่วงของมารผู้นั้นก็จะ มีสิทธิ์ที่จะตกกระแสธรรมไปถึงพระนิพพานได้ พระพุทธเจ้ารับรองแล้ว แล้วคำสอนอันนี้มหาสติปัฏฐานสูตรยังอยู่ในโลกนี้ หลังจากสมัยพุทธกาล สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้ว เป็นบุญ กุศลของเราที่เรามาพบเจอพระพุทธศาสนาแล้ว ความรู้ดีที่อยู่ในมหาสติปัฏฐานสูตรยังอยู่ เพื่อประโยชน์ของเราของมนุษย์เรา ใครมีศรัทธาที่จะอ่าน ที่จะเข้าใจในสติปัฏฐานมหาสติปัฏฐานสูตรแล้วก็ปฏิบัติต่อ ผู้นั้นก็มีสิทธิ์ที่จะพ้นจากความทุกข์ได้ ก็สำหรับวันนี้ก็กับผมคงจะแนะนำธรรมะเพียงเท่านี้ก่อนก็ขอให้ทุกคน มีความเจริญในธรรมมีความเจริญก้าวหน้าในการเจริญสติปัฏฐานสี่ เพื่อประโยชน์ตนเพื่อประโยชน์ผู้อื่น ขอเจริญพร